ช่อง World Comment รายงานพิเศษ ชายแดนเดือด ทหารเขมรตรึงชายแดน หนึ่งหมื่นสองพัน นาย ซ้อมรบกระสุนจริงใกล้เกาะกูด ไทยย้ำพร้อมตอบโต้ทุกมิติ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน นี่คือรายงานพิเศษจากช่อง World Comment สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้ ตึงเครียดถึงขีดสุดทั้งทางบกและทางทะเล เริ่มจากแนวชายแดนภาคพื้นดิน บริเวณช่องบกจังหวัดสุรินทร์หน่วยข่าวความมั่นคงเปิดเผยว่า กัมพูชาได้ส่งกำลังทหารเข้ามาตรึงพื้นที่รวมเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน นาย พร้อมติดตั้งอาวุธหนักครบครัน และหันปลายกระบอกปืนตรงเข้าหาฝั่งไทย รายการอาวุธหนักที่พบมีทั้ง จรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม สามสิบ ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ มม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม รถถัง ที ห้าสิบห้า ปืนต่อสู้อากาศยาน แซด ยู ยี่สิบสาม และจรวด คิว ดับเบิลยู สาม ปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มม ปืนไร้แรงสะท้อน เครื่องยิงลูกระเบิดกึ่งอัตโนมัติ รวมถึงระบบเรดาร์ เจ็ดศูนย์สอง ดี และจรวดจากจีนโซเวียตจำนวนมาก ขณะเดียวกัน ความเคลื่อนไหวล่าสุดทางทะเลก็ไม่นิ่ง หลังจากที่กองทัพเรือกัมพูชาเตรียมซ้อมรบด้วยกระสุนจริง ใกล้เกาะกูดจังหวัดตราด พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือของไทย แถลงตอบโต้ชัดเจนว่า กองทัพเรือไทยพร้อมทุกมิติ ทั้งบกและทะเล ถ้ารัฐบาลสั่งมาขอให้ร้องขอได้เลย เรามีแผนทุกระดับ พร้อมสนับสนุนทั้งกองทัพบกและอากาศ ผบทรยังระบุว่า การฝึกซ้อมของกัมพูชานั้นถือเป็นเรื่องปกติ แต่ไทยเองก็มีการฝึกมาโดยต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนทะเล ตั้งแต่จันทบุรีถึงตราด ซึ่งมีกำลังเฉพาะกิจ หน่วยลาดตระเวน และหมู่เรือปกป้องชายแดนชกหนึ่งแปดสอง หน่วยเกาะกูด ที่เพิ่งฝึกยิงกระสุนจริงไปหมาดๆ เมื่อถูกถามถึงกระแสความกังวลว่า กัมพูชาอาจล้ำเข้ามาใกล้เกาะกูด พลเรือเอกจิรพลตอบอย่างมั่นใจว่า เขารู้ดีว่า พื้นที่ใครเป็นของใคร ถ้าเขาขยับ เราก็พร้อมขยับ และหากมีการล้ำแดน แม้แค่ สองร้อย เมตร ก็ต้องผลักดันออกไป ทั้งสองสถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงระดับความพร้อมของไทย ทั้งทางบกและทางทะเล และการเคลื่อนไหวของกัมพูชาที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่า จะไม่ยอมให้กระทบต่ออธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเด็ดขาด ล่าสุดในช่วงบ่ายวันนี้ยังมีการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพ เพื่อเตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการประสานกำลังข้ามเหล่าทัพ และแลกเปลี่ยนข่าวสารให้ตรงกัน เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการปะทะโดยไม่ตั้งใจ World Comment จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้อง รอบด้าน ไม่เติมแต่ง ไม่คลาดเคลื่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เราคือ World Comment เสียงจากประชาชน เสียงจากทั่วโลกครับ